สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่จะมาสอนวิธีการรับในส่วนของชุดนี้นะครับผมนักรบแสงทะเลทรายนะครับผมเป็นนักรบอียิปต์นะครับผมนี่ดูดิ โคตรจะเท่เลยนะครับผมสำหรับเซตนี้นะครับผมดูนะอันนี้หมวกนะครับผมผ้าปิดปากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของรองเท้า แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงเสื้อนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของชุดนักรบนะครับผมนักรบแห่งนักรบแสงทะเลทรายเออเดี๋ยวนี้พี่จะมาสอนวิธีการรับนะผมย้ำว่าชุดนี้รับฟรีนะครับผมรับฟรีนะครับ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวไปดูในคลิปว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคคลิปนี้พี่ขอสักห้าสิบไลค์นะผมน้องๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดตามนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามพี่ด้วยนะครับผมส่วนน้องคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยไป let's go โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ เฮ้ยลืมกดท่าทางมันไม่ได้เอาใหม่
Time to slice and dice.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้ไม่ใช่กิจกรรมค่ำคืนนี้แหละกิจกรรมในวันนี้ที่พาไปดูพี่พาไปดูนะครับผมเป็นในส่วนของชุด ชุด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 ทะเลทรายนะครับแสงทะเลทรายอะไรนะครับผมที่พี่บอกว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ เป็นส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับผมใครที่เล่นในส่วนของเซิร์ฟนอกอ่ะก็อย่าลืมไปรับไปเล่นกันได้นะครับ ก็ แต่มันไม่มันไม่มีเซิร์ฟไทยนะมันน่าจะยังไม่มีในเซิร์ฟไทยแหละชุดนั้นหรือว่ามันมีในอนาคตไม่แน่นะครับผมแต่คือบอกเลยว่าสวยจัดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราพี่พายดูก่อนแล้วก็มีในส่วนของท่าทางด้วยเป็นท่าทางอูฐหุ่นเชิดนะครับผมให้เราใส่เป็น ก็จะสวย ส่วนน้องๆคนไหนที่ต้องการหาพงหาเพชรนะครับผมน้องๆสามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card ได้เลยมีทั้งเติมผ่านไปพาแล้วก็เติมผ่าน ยู ดี พี สองรูปแบบน้องเลือกเติมได้แต่น้องสะดวกแบบไหนก็เติมแบบนั้นนะครับผม ไหวปะ ไหวแหละ ตามนี้นะครับผม แป๊บหนึ่งพี่พายดูส่วนชุดระดับตำนานก่อน นี่เลยนะครับผมใครที่ยังไม่สุ่มนะครับผมสามารถไปสุ่มกันได้แต่บอกเลยนะครับผม แบบ เอาง่ายๆนะ กระเป๋าแห้งอ่ะ กระเป๋าแห้งอ่ะเออ คือมันมันโคตรจะแพงอ่ะนะครับผมสำหรับไอไอชุดสกีไอตำนานเนี่ยโคตรแพงเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ก็แบบ ต้องทำใจหน่อยนะใครที่แบบไม่ไม่ได้ในส่วนของเมื่อก่อนอ่ะนะครับผมแล้วก็รอบนี้มันก็กลับมาแพงจัด ใครอยากรู้พี่หมดกี่เพชรก็ลองไปดูพี่สุ่มเป็นแค่สี่โทเค็นเพราะแบบชุดพี่มีแล้วไงเออก็ลองไปดูนะครับผมโอเคครับผมพี่ก็พูดมากเกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงสำหรับเซตชุด นักรบแสงทะเลทรายนะครับเป็นชุดระดับตำนานไม่ใช่ตำนานชุดทะเลทรายชุดฟรีนะครับผมไปดูในส่วนของเซิร์ฟนอกกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนของเซิร์ฟนอกแล้วนะครับผมก็คือเอาง่ายๆที่มีข้อแม้ก็คือเซิร์ฟนอกนี่แหละนะครับผมเออ เดี๋ยวพี่พายดูนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในส่วนของกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะผมเป็นกิจกรรมช่วงนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟอินโดหรือมั้งนะครับผมมันอยู่ในส่วนของช่วงรอมฎอนนะครับผมทางอิสลามนะครับผมนี่เห็นปะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับผม อันนี้เป็นชุดสายเติมน่าจะมาจากว่าในเซิร์ฟไทย เซิร์ฟนี้น่าจะยังไม่มามั้งนะครับผมแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็เป็นในส่วนของท่านี้นะผมเป็นท่าอูฐโคตรจะสวยเลยอ่ะเออ นี่นะครับผมนี่ เป็นภารกิจรอมฎอน สองพันยี่สิบห้ามันน่าจะมีทุกปีแหละมั้งใช่ปะไม่รู้อ่ะ นี่นะผมแล้วก็กิจกรรมนี้เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่า มันเป็นยังไงวะโอ้โหใช่โอ้ โหได้อย่างโน้ดู โคตรน้อยเลยอ่ะดูดิ ส่วนลดลดมันลดแปดสิบห้า เก้าสิบห้าไม่ใช่เหรอวะทำไมมันได้แค่ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์วะ นี่นะครับผมอันนี้คือชุดหนึ่งนะส่วนอันนี้คือชุดหนึ่ง นี่คืออีกชุดหนึ่งแต่ชุดนี้มันต้องเติมเว้ยเซิร์ฟไทยน่าจะ ไม่มีมั้งหรือว่ามีวะคนดู เซิร์ฟไทยหรือว่าไม่มีวะ เพราะแบบช่วงนี้มันเข้านานแล้วนี่แต่มันยังไม่มา ดูดิมันมันเหลือประมาณเอ่อ เก้าวันมันน่าจะประมาณประมาณสามสิบวันแหละหรือเปล่าวะเออกิจกรรมแบบนี้สมมติว่ามันจะมาสามสิบวันแต่เซิร์ฟไทยน่าจะไม่มีหรอมั้ง นะ ก็กติกาง่ายๆนะให้เราทำภารกิจตรงนี้แต่ถ้าใครเล่นเซิร์ฟนอกนะครับนี่เห็นปะ login ไหนวะเนี่ย login แล้วก็ player เนี่ยเออไม่ใช่ player ดิ play ก็คือเอาง่ายๆให้เราเล่นนะผมเล่น rank เป็น rank นะ แล้วก็อะไรอีกมีหลายๆอย่างนะครับผมนี่ ลองมาอ่านกันดู login to host ทุกวันเพื่อรับรางวัลพิเศษ ประมาณนี้นะผมแล้วก็เอาเอาแต้มมาแลกเป็น ของนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อมาแลกให้ครบสามร้อยแต้มก็จะได้รับในส่วนของชุด เป็นส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับอันนี้ก็คือเซิร์ฟนอกนะอย่าลืมมาใครที่เล่นก็อย่าลืมมาทำภารกิจเพื่อรับนะผมก็น้องๆก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละมันจะได้ผู้ชายก็ผู้หญิงนะไม่ใช่อะไรหรอกช่วงนี้ก็คือ เซิร์ฟไทยมันไม่มีกิจกรรมนะครับผมพี่เลยมาแบบมาหาเซิร์ฟนอกทำ ช่วงนี้เซิร์ฟไทยมันไม่มีกิจกรรมนะครับผมพี่เลยมาหาเซิร์ฟนอกรีวิวเอา ขอหน่อยละกันคลิปช่วงนี้มันแบบ มันไม่ค่อยได้ทำคลิปอ่ะเอออย่าด่ากันเลยนะครับผม นี่นะครับผมในส่วนของชุดอันนี้ก็เป็นในส่วนของท่าทางนะครับผมประมาณนี้ หูท่าทางนี้มันมีอย่างว่าเซิร์ฟไทยเม้นหน่อยดิ ท่าทางนี้ก็ได้น่าจะได้อีกคลิปหนึ่งอ่ะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ คลิปหน้าพี่ก็จะทำคลิปนี้ต่อ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นท่าทางอันนี้มันใส่ได้ผู้ชายเอ้ยมันมันมันเต้นคู่แล้วมันมันเพื่อนด้านหลัง หุ่นเชิดแล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของกระต่ายอีเตอร์หรือเปล่าวะเอาบันนี่เป็นกระเป๋ากระต่ายแล้วก็นี้เป็นของสด ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ See you tomorrow ครับ